โลกกำลังหมุนเข้าสู่จุดที่อันตรายที่สุดในรอบศตวรรษ ลองจินตนาการดูครับ ในขณะที่หัวข้อข่าวทั่วโลกเต็มไปด้วยคำว่า สงคราม ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ และการล่มสลายของเศรษฐกิจ บรรดามหาเศรษฐีและบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกกำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่พวกเขาไม่ได้บอกคุณตรงๆ พวกเขากำลังถอนรากถอนโคนฐานการผลิตจากยักษ์ใหญ่เดิม และมองหาที่หลบภัยแห่งใหม่ ทำไมไม่ใช่สิงคโปร์ที่ค่าครองชีพพุ่งสูงเสียดฟ้า ทำไมไม่ใช่เวียดนามที่กำลังเร่งตัวอย่างร้อนแรง แต่ทำไมสายตาของกลุ่มทุนที่กุมชะตาโลกถึงมาบรรจบกันที่ประเทศไทย วันนี้เราจะมาแกะรอยความลับที่ซ่อนอยู่หลังภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวที่แสนสงบ เพราะในกระดานหมากรุกระดับโลก ไทยไม่ได้เป็นแค่หมากตัวหนึ่ง แต่ไทยกำลังถูกวางตัวให้เป็นแผน B หรือโล้ยทอดสุดท้ายของโลกที่กำลังแตกสลาย ความลับนี้ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ และมันกำลังจะเปลี่ยนอนาคตของพวกเราทุกคนไปตลอดกาล คำว่าแผน B ในโลกของธุรกิจและการเมือง ไม่ได้หมายถึงตัวเลือกสำรองที่ด้อยกว่า แต่มันคือเกราะป้องกันในวันที่แผน A ล้มเหลว เมื่อโลกเผชิญกับความไม่แน่นอนจากสงครามการค้า และการขาดแคลนห่วงโซ่อุปทาน บริษัทยักษ์ใหญ่ไม่ได้มองหาแค่ที่ที่ค่าแรงถูกที่สุดอีกต่อไป แต่พวกเขามองหาความมั่นคงที่จับต้องได้ ลองเปรียบเทียบดูครับ สิงคโปร์อาจจะเป็นศูนย์กลางการเงินที่ยอดเยี่ยม แต่ค่าครองชีพและต้นทุนการดำเนินงานที่พุ่งสูงหลิวทำให้มันไม่ใช่ฐานการผลิตที่ยั่งยืนสำหรับอุตสาหกรรมหนัก เวียดนามกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด แต่ปัญหาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานและการพึ่งพาพลังงานยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องแก้ แต่ประเทศไทยเราตั้งอยู่ในจุดที่นักวิเคราะห์เรียกว่า จุดสมดุลที่เหมาะสมที่สุด หรือ the sweet spot เรามีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมใช้งาน มีระบบโลจิสติกส์ที่เชื่อมต่อกันทั่วภูมิภาค และที่สำคัญที่สุดคือ นโยบายที่เป็นมิตรกับทุกคน นี่คือเหตุผลที่เมื่อบริษัทอย่าง บี วาย ดี Amazon หรือ Google เริ่มขยับขยายฐานทัพ พวกเขาไม่ได้มองไทยเป็นแค่ทางเลือก แต่เขามองว่าถ้าโลกนี้วุ่นวายจนอยู่ไม่ได้ ไทยคือที่เดียวที่ธุรกิจของเขาจะยังเดินหน้าต่อได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของคำว่า ประเทศสำรองของโลกที่ซ่อนขุมพลังมหาศาลไว้ข้างหลัง ถนนที่คุณเห็น โรงงานที่คุณมอง มันไม่ใช่แค่คอนกรีตและเหล็กครับ แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่ทำให้ไทยกลายเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคนี้ คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ทั่วโลกถึงไม่ยอมย้ายฐานการผลิตออกจากไทย คำตอบอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่า EEC หรือระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก นี่ไม่ใช่แค่โครงการก่อสร้างธรรมดา แต่มันคือการสร้างระบบนิเวศอุตสาหกรรมที่สมบูรณ์แบบที่สุดในอาเซียน ลองคิดดูนะครับ จากโรงงานสู่ท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง เชื่อมต่อด้วยรถไฟความเร็วสูง และกระจายสินค้าผ่านโครงข่ายรถที่ครอบคลุมทุกตารางนิ้ว ในขณะที่บางประเทศในภูมิภาคต้องเผชิญกับปัญหาไฟดับซ้ำซาก หรือถนนที่ยังเป็นดินโคลน แต่ในไทยทุกอย่างถูกออกแบบให้ไหลลื่น เราไม่ได้ขายแรงงาน แต่เราขายความเสถียรของระบบ หุ่นยนต์ในโรงงานที่ระยองไม่เคยหยุดทำงานเพราะไฟตก ตู้คอนเทนเนอร์หมื่นใบถูกยกขึ้นเรือตรงตามเวลาวินาทีต่อวินาที นี่คือโครงสร้างพื้นฐานระดับเหล็กกล้าที่เปลี่ยนไทยจากประเทศเกษตรกรรม ให้กลายเป็นหัวใจของห่วงโซ่อุปทานโลก และนี่คือเหตุผลที่มหาเศรษฐีโลกกล้าพูดว่า ถ้าจีนมีปัญหาเรายังมีไทยที่พร้อมจะรันเครื่องต่อได้ทันที ท่ามกลางกระแสการแบ่งขั้วอำนาจโลก หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมไทยถึงดูเหมือนมีเกราะป้องกันพิเศษ ที่ทำให้เราไม่เคยตกอยู่ในที่นั่งลำบาก คำตอบส่วนหนึ่งอยู่ที่ความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์กับมังกรจีนครับ สำหรับปักกิ่ง ไทยไม่ใช่แค่ประเทศเพื่อนบ้าน แต่เป็นพันธมิตรที่ไว้ใจได้ที่สุดในภูมิภาคนี้ เรามีคำกล่าวว่า ไทยจีนใช่อื่นไกลพี่น้องกัน แต่มันลึกซึ้งกว่าแค่สายเลือดครับ เพราะนี่คือเรื่องของผลประโยชน์มหาศาล
ลองดูแมปแผนที่สิครับ จีนต้องการทางออกสู่ทะเลทางใต้ และต้องการเชื่อมต่อทางรถไฟสายไหมยุคใหม่ ที่เรียกว่า Belt and Road Initiative ลงมาถึงสิงคโปร์ โดยมีไทยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ขาดไม่ได้ นี่คือเหตุผลที่เม็ดเงินจากจีนไหลเข้าสู่ไทยอย่างมหาศาล ทั้งในรูปของการลงทุนและเทคโนโลยี แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ การคุ้มครองโดยนัย เมื่อไทยมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับจีน มันกลายเป็นโล่ที่ทำให้มหาอำนาจอื่น ต้องคิดหนักหากจะเข้ามาแทรกแซงหรือกดดันไทยแรงเกินไป จีนมองไทยเป็นพื้นที่ปลอดภัยของห่วงโซ่อุปทานของเขา และในทางกลับกัน ไทยก็ใช้ความสัมพันธ์นี้เป็นหลักประกันว่า ไม่ว่าโลกจะคว่ำบาตรกันอย่างไร ท่อส่งพลังงานและสินค้าจากจีน จะยังคงไหลเข้าสู่ไทยเสมอ แต่นี่เป็นเพียงแค่ครึ่งเดียวของเรื่องราวครับ เพราะถ้าจีนคือโล่ ฝั่งตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกาก็มีบทบาทที่น่าตกใจไม่แพ้กัน แต่ถ้าคุณคิดว่าไทยทุ่มสุดตัวให้กับมังกรจีนเพียงฝ่ายเดียว คุณกำลังคิดผิดอย่างมหันต์ครับ เพราะในอีกฟากหนึ่งของมหาสมุทรพญานกอินทรีอย่างพญานกอินทรีอย่างสหรัฐอเมริกา ก็มีความสัมพันธ์กับไทยที่ยังรากลึกเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ รู้ไหมครับว่า ไทยคือพันธมิตรอย่างเป็นทางการที่เก่าแก่ที่สุดของสหรัฐในเอเชีย เราเซ็นสนธิสัญญาไมตรีและพาณิชย์กันตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพัน แปดร้อยสามสิบสาม หรือเกือบ สองร้อย ปีมาแล้ว ในสายตาของวอชิงตัน ไทยไม่ใช่แค่เพื่อนเก่า แต่คือพันธมิตรหลักนอกกลุ่มนาโต ลองดูการซ้อมรบโคบราโกสิครับ นั่นคือการซ้อมรบทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้ ซึ่งจัดขึ้นที่ไทยทุกปี มันคือการประกาศก้องว่า สหรัฐจะไม่ยอมเสียจุดยุทธศาสตร์นี้ไปเด็ดขาด ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับแผน B เพราะการมีสหรัฐอยู่เคียงข้าง หมายถึงการเข้าถึงเทคโนโลยีระดับสูง ระบบการเงินโลก และที่สำคัญที่สุดคือการคานอำนาจ ไทยใช้ความสัมพันธ์นี้เป็นหลักประกันว่าเราจะไม่ถูกใครกลืนกิน เรามีเทคโนโลยีจากตะวันตก แต่มีโรงงานจากตะวันออก เราใช้เงินทุนจากวอชิงตัน แต่ใช้โครงสร้างพื้นฐานจากปักกิ่ง นี่คือเกมการทูตสองหน้าที่ไทยเล่นได้อย่างแนบเนียนที่สุด จนโลกต้องยอมรับว่าไม่มีใครสามารถบีบให้ไทยเลือกข้างได้ แต่คำถามที่น่าสนใจคือ ท่ามกลางยักษ์ใหญ่สองตัวที่กำลังสู้กัน ไทยรักษาสมดุลนี้ไว้ได้อย่างไร โดยไม่ล้มลงไปเสียก่อน คำตอบอยู่ในกลยุทธ์ที่เรียกว่า ไผ่ลู่ลม ทำไมไทยถึงเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกครับ คำตอบซ่อนอยู่ในปรัชญาที่เรียกว่า การทูตไผ่ลู่ลมครับ ลองนึกภาพต้นไผ่ดูครับ เมื่อพายุพัดมาอย่างบ้าคลั่ง ต้นไม้ที่แข็งทื่ออาจจะหักโค่นลงได้ แต่ต้นไผ่จะลู่ตามลม มันดูเหมือนจะยอมสยบ แต่จริง ๆ แล้วรากของมันยังคงอย่างลึกและมั่นคง และเมื่อพายุผ่านไป ต้นไผ่ก็จะกลับมายืนตระหง่านได้ดังเดิม นี่คือสิ่งที่ไทยทำมาโดยตลอด ในศตวรรษที่ สิบเก้า เรายอมเสียดินแดนบางส่วนเพื่อรักษาเอกราชส่วนใหญ่ไว้ ในยุคสงครามเย็น เราเปิดบ้านให้สหรัฐ แต่ก็แอบเปิดประตูหลังคุยกับจีน และในวันนี้เมื่อลมพายุระหว่างวอชิงตันและปักกิ่งพัดแรงขึ้น ไทยก็แค่ลู่ไปในทิศทางที่รักษาผลประโยชน์ของคนในชาติได้มากที่สุด เราไม่ใช่ประเทศที่ชอบเผชิญหน้า แต่เราคือนักเจรจา เราทำให้ทั้งจีนและอเมริกาเชื่อว่า การมีไทยที่เป็นมิตรนั้นมีค่ามากกว่าการบังคับให้ไทยเป็นศัตรู นี่คือความฉลาดทางอารมณ์ของชาติ ที่ทำให้ไทยกลายเป็นแผน B ที่ไม่มีใครอยากทำลาย เพราะถ้าไทยล้มทุกคนจะเสียประโยชน์มหาศาล แต่เบื้องหลังนโยบายที่ดูเหมือนอ่อนช้อยนี้ มีสิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่า พลังงานมืดหรือ Shadow Power ซ่อนอยู่ พลังที่ไม่ได้มาจากอาวุธ แต่มาจากบางสิ่งที่ฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณของคนไทย นักวิเคราะห์ต่างชาติมักจะมองประเทศไทยจากภายนอก แล้วด่วนสรุปว่าไทยดูมีความวุ่นวายทางการเมือง แต่ความจริงที่น่าตกใจคือ ไม่ว่าพายุทางการเมืองจะพัดแรงแค่ไหน กลไกขับเคลื่อนประเทศของไทยไม่เคยหยุดหมุน นี่คือสิ่งที่นักภูมิรัฐศาสตร์เรียกว่าพลังเงา มันคือความยืดหยุ่นของสังคมไทยที่ฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมความเป็นไทย เรามีระบบเศรษฐกิจนอกระบบที่ใหญ่และแข็งแรงที่สุดในโลก ซึ่งทำหน้าที่เป็นเบาะรองรับในยามที่เศรษฐกิจหลักเกิดวิกฤต คนไทยมีจิตวิญญาณของการประนีประนอม และการปรับตัวที่หาได้ยากในชาติอื่น
ในขณะที่บางประเทศอาจเกิดการจลาจลรุนแรงเมื่อเกิดความขัดแย้ง แต่ในไทยชีวิตยังคงดำเนินต่อไป ร้านอาหารยังเปิด ห้างสรรพสินค้ายังคึกคัก และการส่งออกยังคงเดินหน้า พลังนี้เองที่ทำให้มหาเศรษฐีโลกวางใจ พวกเขารู้ดีว่าต่อให้หน้าประวัติศาสตร์การเมืองจะเปลี่ยนไปกี่หน้า แต่รากฐานสังคมและความมั่นคงในจิตใจของคนไทย คือหลักประกันว่าทรัพย์สินและการลงทุนของพวกเขาจะปลอดภัย ไทยไม่ใช่แค่ที่ตั้งโรงงาน แต่คือสังคมที่มีระบบภูมิคุ้มกันตัวเอง และพลังงานสำรองนี้เองที่เตรียมพร้อมให้ไทยก้าวไปสู่บทบาทที่สำคัญที่สุด นั่นคือการเป็นศูนย์กลางห่วงโซ่อุปทานในวันที่โลกแตกสลาย ลองนึกถึงวันที่เกิดวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด หรือภัยธรรมชาติที่ทำให้โรงงานครึ่งโลกต้องปิดตัวลง ในวินาทีที่สายการผลิตในมหาอำนาจหยุดนิ่ง คำสั่งซื้อนับล้านชิ้นจะพุ่งตรงมาที่ประเทศไทยทันที นี่คือสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า ความสามารถในการฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากที่สุดในยุคปัจจุบัน ทำไมไทยถึงเป็นรัฐสำรองที่ดีที่สุดครับ เพราะเราไม่ได้พึ่งพาแค่อุตสาหกรรมเดียว เราคือครัวของโลกหรือ Kitchen of the World ที่รับประกันความมั่นคงทางอาหาร เราคือฐานการผลิต Hard Disk Drive ที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลก และเราคือโตเกียวแห่งเอเชียในอุตสาหกรรมยานยนต์ เมื่อแผน A ในจีนมีปัญหา หรือแผน A ในอเมริกาต้องชะงัก แผน B ของไทยจะถูกเปิดใช้งานโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่เพราะเราโชคดีครับ เพราะเราสร้างระบบสำรองไว้ในทุกภาคส่วน โรงงานในไทยถูกออกแบบให้ปรับเปลี่ยนสายการผลิตได้ยืดหยุ่น พอร์ตการค้าของเรามีทางออกหลายทิศทาง นี่คือเหตุผลที่มหาเศรษฐีไม่กล้าทิ้งไทย เพราะในวันที่มืดมนที่สุดของเศรษฐกิจโลก ไทยคือแบตเตอรี่สำรองที่จะช่วยให้ธุรกิจของพวกเขาไม่ดับวูบไปได้ แต่นอกจากความแข็งแกร่งของเครื่องจักรและโรงงานแล้ว มีอีกหนึ่งอาวุธที่ไทยใช้มัดใจคนทั้งโลก นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า Soft Power ซึ่งมีพลังทำลายล้างกำแพงอคติได้อย่างราบคาบ หากโครงสร้างพื้นฐานคือร่างกาย และการทูตคือสมอง Soft Power หรือพลังละมุน ก็คือหัวใจที่ทำให้ประเทศไทยมีเสน่ห์ดึงดูดอย่างที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมมหาเศรษฐีหรือผู้บริหารระดับสูง ถึงเต็มใจย้ายมาอยู่ที่ไทย ไม่ใช่แค่เรื่องภาษีหรือธุรกิจครับ แต่เป็นเพราะวิถีชีวิตแบบไทย ลองนึกภาพดูครับ อาหารไทยอย่างต้มยำกุ้งหรือผัดไทย ไม่ได้เป็นแค่เมนูบนโต๊ะอาหาร แต่มันคือทูตวัฒนธรรมที่เข้าไปนั่งในใจคนทุกชาติ รอยยิ้มของคนไทยและความเป็นสยามเมืองยิ้ม ไม่ใช่แค่คำขวัญท่องเที่ยว แต่มันคือความมั่นใจว่าคุณจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเสมอในฐานะมิตร นี่คือพลังที่น่ากลัวที่สุดของไทยครับ เพราะมันเปลี่ยนจากการตกลงทางธุรกิจให้กลายเป็นความผูกพัน เมื่อนักลงทุนรู้สึกว่าไทยคือบ้านหลังที่สอง พวกเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้อง และรักษาฐานที่มั่นนี้ ในโลกของภูมิรัฐศาสตร์ ความเกลียดชังสร้างศัตรู แต่เสน่ห์สร้างเกราะป้องกัน และไทยใช้เสน่ห์นี้อย่างชาญฉลาด ในการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ตัดไม่ขาดครับ แต่ความอ่อนช้อยของวัฒนธรรมนี้ มีฐานรากที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อซ่อนอยู่ นั่นคือความมั่นคงทางอาหารและพลังงาน ซึ่งเป็นปัจจัยตายตัวของคำว่ารอดในยามวิกฤต ในวันที่โลกเกิดวิกฤตจนระบบขนส่งหยุดชะงัก สิ่งแรกที่จะตัดสินว่าประเทศหนึ่งจะรอดหรือร่วง ไม่ใช่จำนวนเงินในธนาคารครับ แต่คือคุณมีอาหารกินหรือเปล่า และคุณมีไฟฟ้าใช้หรือเปล่า และนี่คือไพ่ตายที่ทำให้ประเทศไทยเหนือกว่าศูนย์กลางเศรษฐกิจอื่น ๆ ในอาเซียน เราไม่ได้ชื่อว่าเป็นครัวของโลกเท่านั้นครับ แต่เรามีระบบการเกษตรที่เข้มแข็งพอ ที่จะเลี้ยงคนทั้งประเทศโดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากภายนอก ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านหลายแห่งต้องนำเข้าข้าวและอาหารหลัก แต่ไทยคือผู้ส่งออกสุทธิ นี่คือความมั่นใจว่าคนในแผน B นี้จะไม่มีวันอดตาย ไม่เพียงแต่อาหารครับ ในด้านพลังงาน ไทยกำลังก้าวข้ามไปสู่ความยั่งยืน เรามีแผนยุทธศาสตร์พลังงานสะอาดที่ชัดเจน และมีการกระจายแหล่งที่มาของพลังงานอย่างชาญฉลาด ทั้งก๊าซธรรมชาติ พลังงานหมุนเวียน และการนำเข้าไฟฟ้าจากเพื่อนบ้านในราคาที่มั่นคง ลองคิดดูนะครับ มหาเศรษฐีที่ย้ายฐานทัพมาที่นี่ เขาไม่ได้มองแค่กำไร เขามองว่าหากวันหนึ่งโลกถูกตัดขาดจากกัน โรงงานของเขาจะยังมีไฟรันเครื่องต่อ และพนักงานของเขาจะยังมีข้าวกิน นี่คือความมั่นใจพื้นฐานที่เงินซื้อไม่ได้ แต่ต้องสร้างด้วยทรัพยากรธรรมชาติและภูมิปัญญา เมื่อท้องอิ่มและมีพลังงาน กระแสเงินทุนทั่วโลกจึงหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ตัวเลข เอฟ ดี ไอ ที่แท้จริงนั้นน่าตกใจกว่าที่คุณคิด อย่าเพิ่งเชื่อแค่คำพูดของผมครับ แต่ลองดูตัวเลขจริงที่กำลังสั่นสะเทือนเศรษฐกิจโลกอยู่ในขณะนี้ ในปีที่ผ่านมา ยอดขอรับการส่งเสริมการลงทุนจากต่างชาติหรือ เอฟ ดี ไอ ในไทย พุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ที่โลกกำลังแย่งชิงกันอยู่ ลองดูรายชื่อผู้เล่นที่ตบทัพเข้ามาสิครับ Amazon เอ ดับเบิลยู เอส Google และ Microsoft ต่างประกาศลงทุนมูลค่ามหาศาลในระดับแสนล้านบาท เพื่อสร้าง Data Center และ Cloud Region ในไทย ทำไมเขาถึงเลือกเรา เพราะเขาต้องการฐานทัพดิจิทัลที่มั่นคงและปลอดภัยที่สุดในภูมิภาค ยังไม่พอครับ ในโลกของยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ไทยได้กลายเป็นศูนย์กลาง อี วี ของอาเซียนไปเรียบร้อยแล้ว แบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง บี วาย ดี เอ็ม จี และ Great Wall Motor ไม่ได้แค่มาขายรถ แต่เขามาสร้างโรงงานผลิตครบวงจร เพื่อใช้ไทยเป็นฐานส่งออกไปทั่วโลก นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเทรนด์ชั่วคราว แต่นี่คือการวางเงินเดิมพันของมหาเศรษฐีระดับโลก พวกเขากำลังส่งสัญญาณชัดเจนว่า
ในโลกที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง ไทยคือที่ที่เงินของพวกเขาจะงอกเงยและปลอดภัยที่สุด ตัวเลขเหล่านี้ไม่ได้บอกแค่ว่าเรามีเงินไหลเข้า แต่มันบอกว่าโลกเชื่อมั่นในแผน B ของเรา แต่ท่ามกลางความหอมหวานของความสำเร็จนี้ มีกับดักและความท้าทายอะไรที่กำลังรอเราอยู่เบื้องหน้า เพราะบนโลกนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายโดยไม่มีอุปสรรค แต่ท่ามกลางแสงสปอตไลท์ที่ส่องมาที่ประเทศไทย เราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งครับ ว่าเส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มีคำเตือนจากนักเศรษฐศาสตร์ระดับโลกที่ไทยจะมองข้ามไม่ได้เด็ดขาด นั่นคือกับดักรายได้กลางทาง ในขณะที่เราพยายามเป็นแผน B ของโลก แต่คู่แข่งรอบข้างก็ไม่ได้หยุดนิ่งครับ เรากำลังเผชิญกับความท้าทายใหญ่ สาม ประการ สังคมสูงวัย ไทยกำลังเข้าสู่สังคมสูงอายุเร็วกว่าเพื่อนบ้าน ซึ่งอาจส่งผลต่อกำลังแรงงานในอนาคต การยกระดับทักษะ เรามีโรงงานไฮเทค แต่เรามีคนที่พร้อมจะควบคุมเทคโนโลยีเหล่านั้นมากพอหรือยัง และเสถียรภาพทางการเมืองในระยะยาว แม้พลังเงาจะช่วยเราได้ในอดีต แต่โลกยุคใหม่ต้องการความชัดเจนและต่อเนื่องของนโยบายมากกว่าที่เคย หากไทยไม่สามารถก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านี้ได้ แผน B ที่เราสร้างมาอย่างดี ก็อาจจะเป็นเพียงโอกาสที่หลุดลอยไป นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับ เราจะเลือกหยุดอยู่แค่นี้ หรือจะใช้แรงส่งจากกระแสโลก เพื่อกระโดดข้ามกับดักนี้ไปสู่การเป็นมหาอำนาจใหม่อย่างเต็มตัว คำตอบอาจจะอยู่ที่วิสัยทัศน์ในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า ซึ่งโลกเรียกมันว่า Thailand สองพันสามสิบ คำถามสำคัญคือ ในปี สองพันสามสิบ เมื่อฝุ่นแห่งความขัดแย้งระดับโลกเริ่มจางลง ประเทศไทยจะยืนอยู่ตรงไหน รัฐบาลและภาคเอกชนของไทยไม่ได้นั่งรอโชคชะตาครับ แต่กำลังผลักดันยุทธศาสตร์ที่ชื่อว่า Thailand สองพันสามสิบ เพื่อยกระดับจากโรงงานของโลกไปสู่การเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมและเศรษฐกิจดิจิทัลของอาเซียนอย่างเต็มตัว
ลองจินตนาการถึงไทยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าดูครับ เราจะไม่ใช่แค่ที่ประกอบรถยนต์ แต่เราจะเป็นฐานการวิจัยและพัฒนาแบตเตอรี่ชั้นนำ เราจะไม่ใช่แค่เมืองท่องเที่ยว แต่เราจะเป็นศูนย์กลางการแพทย์ระดับโลกที่มหาเศรษฐีทั่วโลกต้องบินมารักษาตัว และด้วยโครงข่าย ไฟว์ จี ที่ครอบคลุมที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาค ไทยกำลังกลายเป็นสวรรค์ของ digital nomads และกลุ่มคนเก่งระดับโลกที่ต้องการใช้ชีวิตในประเทศที่มีคุณภาพชีวิตสูงแต่ต้นทุนเหมาะสม ในระเบียบโลกใหม่ที่เป็นหลายขั้วอำนาจ ไทยจะไม่ได้เลือกข้างใครคนใดคนหนึ่ง แต่เราจะเป็นจุดเชื่อมต่อ เราจะเป็นที่ที่ตะวันตกมาพบตะวันออก เป็นที่ที่ทุนนิยมมาพบกับวัฒนธรรมที่ยั่งยืน วิสัยทัศน์นี้ไม่ใช่แค่ความฝัน แต่มันคือแผนผังที่กำลังถูกสร้างขึ้นจริงในทุกๆวัน เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปในทิศทางใด ไทยจะยังคงเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยและมั่งคั่งที่สุดสำหรับทุกคน แต่ยังมีอีกหนึ่งความลับสุดท้ายที่เรายังไม่ได้เปิดเผย สิ่งที่ทำให้ไทยไม่มีใครมาแทนที่ได้ แม้จะมีคู่แข่งพยายามเลียนแบบมากแค่ไหน มาถึงตรงนี้หลายคนอาจสงสัยว่า ในเมื่อเวียดนามก็โตแรง อินโดนีเซียก็ทรัพยากรเยอะ แล้วทำไมไทยยังคงรักษาตำแหน่งแผน B ที่ดีที่สุดไว้ได้ คำตอบไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขครับ แต่คือสิ่งที่เรียกว่าระบบนิเวศที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งต้องใช้เวลาสร้างนับทศวรรษ ลองนึกภาพอุตสาหกรรมยานยนต์ดูครับ การจะสร้างรถยนต์หนึ่งคัน คุณไม่ได้ต้องการแค่โรงงานประกอบ แต่คุณต้องการซัพพลายเออร์นับพันรายที่ส่งน็อต ส่งพลาสติก ส่งชิปให้คุณได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง ซึ่งในไทยทุกอย่างตั้งอยู่แทบจะติดกัน คู่แข่งอาจจะสร้างโรงงานได้ในหนึ่งปี แต่พวกเขาไม่สามารถสร้างเครือข่ายความเชื่อมั่น และความเชี่ยวชาญของแรงงานที่สั่งสมมานานกว่า สี่สิบ ปีได้ในชั่วข้ามคืน นอกจากนี้คือเรื่องของความยืดหยุ่นทางวัฒนธรรม คนไทยมีความสามารถพิเศษในการปรับตัวเข้ากับมาตรฐานระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานความละเอียดจากญี่ปุ่น หรือความเร็วจากอเมริกาและจีน เราเป็นประเทศที่คุยง่ายและพร้อมปรับตัวที่สุดในโลกธุรกิจ มหาเศรษฐีโลกไม่ได้ต้องการแค่ที่ตั้ง แต่เขาต้องการความสบายใจ เขารู้ว่าถ้ามาไทย เขาจะได้ทั้งโครงสร้างพื้นฐานระดับโลก แรงงานที่เชี่ยวชาญ และสังคมที่เป็นมิตร นี่คือเหตุผลที่ไทยไม่มีใครมาแทนที่ได้ เราไม่ใช่แค่นักแสดงสำรอง แต่เราคือผู้กำกับเวทีที่คอยรักษาสมดุลให้โลกใบนี้ยังคงเดินหน้าต่อไปได้แม้ในยามวิกฤต และตอนนี้เรามาถึงบทสรุปสุดท้าย สิ่งที่คุณในฐานะผู้ชมและในฐานะส่วนหนึ่งของประเทศนี้ ต้องเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่กำลังจะมาถึง ในโลกที่เต็มไปด้วยความผันผวน ความมั่นคงกลายเป็นสินค้าที่แพงที่สุด ประเทศไทยได้พิสูจน์แล้วว่าเราไม่ได้อยู่รอดมาได้เพราะโชคช่วย แต่เป็นเพราะกลยุทธ์ที่ลึกซึ้ง โครงสร้างพื้นที่แข็งแกร่ง และจิตวิญญาณที่ไม่เคยยอมแพ้ เราคือแผน B ที่โลกต้องการ เราคือโอเอซิสท่ามกลางทะเลทรายแห่งความขัดแย้ง แต่คำถามสุดท้ายไม่ได้อยู่ที่ว่าโลกมองไทยอย่างไร แต่มันอยู่ที่ว่าพวกเราคนไทยพร้อมหรือยัง พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้หรือไม่ พร้อมที่จะเปลี่ยนจากผู้รับจ้างผลิตมาเป็นผู้กำหนดอนาคตของตัวเองหรือยัง เพราะประวัติศาสตร์บอกเราว่า โอกาสไม่ได้มาบ่อย และครั้งนี้มันคือโอกาสครั้งสำคัญที่สุดในรอบศตวรรษ ที่ประเทศไทยจะก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจที่โลกยอมรับ แล้วคุณล่ะครับ คุณเชื่อไหมว่าประเทศไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางของโลกใหม่ได้จริง ๆ หรือเปล่า หรือคุณคิดว่าเรายังมีจุดไหนที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างได้เลยครับ ผมรออ่านทุกไอเดียของทุกคนอยู่ และถ้าคุณชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการเดินทางครั้งสำคัญนี้ไปพร้อมกับเรา ประเทศไทยไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่คือทางรอด เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ